ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่โครงการชวนชื่น พระราม7นะครับ ไปเซ็นสัญญาครับวันนี้ หลังจากที่ ส่งแบบกันมาประมาณ3ครั้งครับปรับในลูกค้าก็โอเคแล้วแล้วก็นัดเซ็นสัญญาเรียบร้อย
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานเลยละกันนะครับผม
อ๋อ
มันจะออก มันจะ
ไป
ถึงไหนแล้ว
แนวตั้ง
มันก็ปรับไม่ได้ปรับไปคุณจะ ทำมาให้มันปรับได้ขนาดไหนอะไม่แน่ใจชั้นละเรา
ไอ้ ไม่ตรงเนี้ย9.5 40
95น่าจะใส่ได้เพราะผมวัดจากเสาใหญ่สุดแล้วมัน
เลยข้างใน
เนี่ยอย่างสมมตินะข้างนอกเราเป็นสีนี้ข้างในเราจะเป็นเทาอ่อนแบบใช่ไหม
แบบนึง
แล้วก็
ว่าพอ ตรงไหนตรงความเป็นแบบนี้
ก็
แต่จริงๆพอในรูปอันนี้มันดูเข้มขึ้นมามากเลยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณต่ายแล้วก็คุณชุงนะครับ เป็นเจ้าของ บ้านของโครงการที่เราจะทำตอนนี้ครับ ก็คือตอนนี้อยู่ที่โครงการชวนชื่น พระราม7ครับ เดี๋ยววันนี้เราเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอาจจะขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อย
รู้จักจาก YouTube เนาะแต่จริงๆก่อนหน้าที่จะมาเจอเขาใน YouTube เนี่ยก็ดูมาหลายเจ้าเป็นสิบๆเจ้าแต่แบบพอมาดูวิดีโอเขาแบบว่าทีมงานเขาแบบน่ารักมากก็เลยแบบว่าลองติดต่อไปดูแล้วเขาก็แบบตอบเร็วมาก
ก็เลยตัดสินใจเลยใช่ไหม
ใช่ตัดสินใจเลยพอแบบว่าเห็นคลิปปุ๊บเห็นความสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้
ก็เวลาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่าให้ข้อมูลตอบเร็วเนาะเพราะว่าแฟนจะเป็นคนแบบติดต่อ ก็คือคอยดูแลตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเขา service ดีค่ะ
เอาสักประมาณเต็ม10
เต็ม10ให้ 12 <laughs> ดีมากใจเย็นมากคุณนุชใจเย็นมาก
ใช่ <laughs>
พอแก้เราแก้แบบกัน3รอบเนอะแต่ใน 3รอบแบบมี
ครับ
detail เยอะมากแต่คุณนุชแบบใจเย็นแก้ให้ทุกเรื่อง แก้ให้ตามแบบเป๊ะอืม <chuckles>
โอเคครับชื่นใจเลยครับ
<chuckles>
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูผลงานตอนเสร็จอีกทีเนาะ
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยว
ก็หวังว่าอาจจะเป็นตามแบบอะไรเงี้ยก็น่าจะสวยตามที่เราทำแบบกันไว้
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ผิดหวัง <chuckles>
อันนี้ก็สุดฝีมือครับเพราะว่าแบบตั้งแต่ที่มาคุยกันรอบที่แล้วก็รู้สึกแบบโอ้แบบว่า
แบบมันสวย
ใช่แล้วก็ทางคุณต่ายคุณชุงเนี่ยก็คุยแบบกันเอง มากๆก็เลยแบบพยายามเต็มที่ให้สุดๆฮะเดี๋ยว
ครับผม
เออ
ยังไง ฝากติดตามตอน
ต่อไป
ที่เสร็จแล้วด้วยนะครับ
พาไป
สวัสดีครับ
<laughs>
เป็น 2 ชุดนะจ๊ะ ครับวันนี้ก็มาพบกับรายการพาไปบิ้วนะครับวันนี้ผมจะพามาบิวที่โครงการชวนชื่นไพพระราม7 สิรินธรนะครับผมเข้าไปเชิญชมผลงานด้านในครับ ครับอันนี้ก็เป็นตู้บีแรกเรานะครับ เป็นชั้นวางโทรทัศน์นะครับแล้วก็จะมีตู้ล้อมรอบนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะมีชั้นเป็นวางเราเตอร์ของลูกค้านะครับพวกของ fitting ที่เราใช้พวกนี้จะเป็น soft close ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ความนุ่มนวลเวลาปิดนะครับผม ต่อมาก็จะมี ตรงนี้เป็น island นะครับเป็นโต๊ะทานอาหารด้านนี้ top นี้ก็จะเป็น หินจริงนะครับเป็นแกรนิตนะครับฝั่งนี้ก็จะมีตู้เอาไว้เก็บ ต่อมา ตู้นี้ก็จะมี ช่องของไมโครเวฟ แล้วก็ตู้อบนะครับผมอาจจะเป็นตู้เก็บของอาจจะเป็นชุดครัวเก็บเครื่องใช้นะครับครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูในครัวครับ ครัวชุดนี้ทำกันมาก็จะมีเตา มีฮูดมีซิงค์ของลูกค้านะครับที่เราติดตั้งให้ด้วยต่อระบบน้ำทิ้ง ให้เรียบร้อยนะครับ ตู้บนกับตู้ล่างตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระจกนะครับ เพื่อที่ได้ว่าทำความสะอาดง่าย แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดครับชั้นล่างตามนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตู้ซ่อนนะครับ ที่จะลูกค้าจะเอาไว้ใส่ รองเท้าเวลาเข้าห้องน้ำนะครับผม ก็คือจะใส่รองเท้าเปลี่ยนรองเท้าระหว่างภายในบ้านกับห้องน้ำ ไว้ตรงนี้นะครับด้านล่างก็มีแค่นี้ครับผม แล้วก็จะมีด้านบนครับผมตามไปดูเลยครับครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับก็จะมี ตู้เสื้อผ้าตัวนี้นะครับทำเป็นฉากกัน หน้าบานจะเป็นกระจกเงานะครับเอาไว้ส่อง ส่วนระบบไฟในตู้ก็จะเป็นสวิตช์ดอนะครับ อยู่แต่ด้านนู้น ก็คือเราจะไม่ต้องเปิดสวิตช์นะครับก็จะใช้เป็นเปิดปิดบานนะครับ มีดีไซน์นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะ <laughs> เก็บไปก่อนครับเดี๋ยวมันจะเก่า ชุดนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้ ด้านในก็จะมีลิ้นชัก เก็บไว้ใส่ของนะครับแล้วก็ราวเป็นราวสแตนเลสครับ เอาไว้แขวนเสื้อผ้านะครับ ห้องนี้ก็จะอยู่ ประมาณนี้ครับขอบเขตการทำงานของเราจะมีประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งครับครับผมห้องนอนนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับผม นี่ตรงนี้ลูกค้าจะซื้อ ฟูกมาลง นี่นะครับเราก็จะมี ปลั๊ก มีตัวฝาครอบกันนะครับซ้ายฝา หัวเตียงตรงนี้จะเป็น เมมเบรนนะครับเป็นระแนง หุ้มด้วยเมมเบรนนะครับ เตียงเราก็จะมีไฟ LED เปิดฉายที่เมมเบรนขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ เอาไว้ทำงาน นะครับลูกค้าก็เอาเก้าอี้มาละ เป็น โต๊ะทำงานในห้องนอนนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นชั้นวางของนะครับที่เราทำดีไซน์ออกมา อีกหนึ่งชุดของเราก็จะเป็นชุดนี้จะเป็นโต๊ะทีวีครับเอาไว้วางทีวี ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ข้างล่างก็จะเป็นช่องโล่งนะครับ เอาไว้เก็บของ ก็จะเป็นระบบสอบโค้ดเหมือนเดิมครับ ห้องนี้ก็จะมีงานเรา เท่านี้ครับผมเหลืออีกหนึ่งห้องห้องสุดท้ายละครับผมห้องนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายละในขอบเขตการทำงานของเรานะครับที่ลูกค้าก็จะเป็น ห้องพระครับ ส่วน ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเหมือนทำตู้ให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นฐานของพระ แผ่น background ด้านหลังนี้จะเป็น ระแนง membrane กันครับผม และด้านข้างก็จะเป็นทำกรอบตัดตรงนี้คือจะตัด ให้ membrane ชัดขึ้นนะครับ เวลามองมันจะตัดขอบ membrane ตรงนี้มันจะชัดขึ้นเหมือนจะลอยออกมา ส่วนตรงกลางตรงนี้ เราใส่ไฟ LED ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้งานเราก็มีเท่านี้ครับวันนี้ก็ให้ลูกค้าได้ตรวจแล้วก็คือวันนี้ส่งงานลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผม ลูกค้าก็โอเคละ นี่เราก็จะมีเก็บทำความสะอาดคลีนพื้นคลีนทุกอย่างให้ลูกค้าทำความสะอาดไปนะครับผม ก็ โอเคครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างพึงพอใจกับงานของเรามากแค่ไหนครับ
ก็ตั้งแต่ร่วมงานกันมาเนาะน่าจะได้2-3 เดือนได้ แล้วก็เก็บงานภายในเดือนเดียว พึงพอใจมาก ก็คือเป็นการทำ built-in ครั้งแรก แล้วก็แบบประทับใจมาก อยากทำอีก <laughs> มีอะไรไหมคะ
ก็แบบก็ได้ตามที่เราออกแบบไว้นะครับแล้วก็อันเนี้ยช่างก็จะมีแนะนำในบางส่วนที่บางจุดที่เราแบบคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับ
ก็คือว่ามีทีมช่าง support
ใช่ครับใช่ในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบไม่รู้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ดี
ชอบมาก คือชอบประทับใจทั้งตอนแรกประทับใจ interior แล้วเนาะที่แบบว่าใจเย็นคอยดูแลแก้ไขอะไรเงี้ยพอเจอช่างทั้งช่างตู่ช่างแสบอะไรเงี้ยน่ารักทุกคนเลย คือช่างแบบไม่ว่าเราจะจุกจิกจู้จี้ขนาดไหน
อยากได้อะไรก็ช่างก็จะทำตามสิ่งที่เราอยากได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับช่างก็จะแนะนำบางส่วนว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ยก็โอเคอะครับดี
ครับผม ตอนนี้ผมก็ ขอเป็นตัวแทนในนามของบริษัทนะครับต้องขอขอบคุณคุณชุง
ขอบคุณค่ะ
ที่ไว้ใจทีมงาน FN DECOR ของเรานะครับผม วันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันไปงานมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ